อันนี้คือดอกดอกลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์นะคะ เนี่ยอย่างเช่นไม้ไม้พุ่มเนี้ย ให้สังเกตที่ถ่ายนะ มันจะเป็นไม้พุ่มพุ่ม แต่ว่าเป็นสีชมพู เขาก็จะปลูก เอ่อ เป็นไม้พุ่มต่ำน่ะ สีชมพูสวยให้ดูสังเกตดู โอ้ยถ่ายไงสีชมพูเป็นพุ่มเนี่ยเห็นไหม เป็นพุ่มสวยงาม จะพาชมนะ โอเค <laughs> อยู่ข้างทางนี่แหละ ทางแต่ว่ามันเวลามันโรยไปแล้วมันจะไม่มีดอก จะไม่มีดอกเนี่ย ดูแล้วดูเหมือนกับภาพวาดเลย เห็นไหม ไม่รู้ว่าพันธุ์นี้จะไปปลูกที่บ้านเราได้เปล่า อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ เพราะว่าเป็นไม่ใช่เป็นลูกพันธุ์แดง เป็นพันธุ์ดำ อืม เราจะเด็ดให้ดูนะ เนี่ย โอ้โห เป็น เอ่อ เขาเรียก อ่า ลูกอะไรนะ อืม ไม่รู้ใครเก็บดอกไม้แล้วหล่น เดี๋ยวฉันเก็บ อืม หล่นฉันก็เก็บต่อ ไม่รู้ใครเก็บก็มันสวยใช่ไหม เขาก็เลยเก็บมา ฉันไม่ได้เก็บ นี่ก็คือลาเวนเดอร์ค่ะ ลาเวนเดอร์ ข้างๆทางเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยล่ะ ไม่ต้องไปปลูกหรอกข้างทางอ่ะเต็มไปหมดหมด แต่ถ้าปลูกได้ก็ดีสวย เดี๋ยวจะให้ไปดูหน้าร้านด้วยนะ หน้าข้างข้างหน้าร้านน่ะ สวยนะคะ Hallo guten Morgen วันนี้ไม่ต้องรอพี่เมย์นะคะ อย่างอย่างเช่นเนี่ยจำเป็นเคยเป็นดอกนะ เป็นดอกสีม่วง ตอนนี้เขาเขาแห้งเขาก็เป็นเม็ดเนี่ย อย่างเนี้ย นี่คือเม็ดของต้นนี้ เป็นดอก เป็นดอกสีม่วงๆนะ ตอนนี้เป็นเม็ด เราก็จะมาแกะดู อันนี้เป็นถนนหลวง ของหลวงนะคะ เนี่ย หลวงเขาปลูกประดับ เขาจะปลูกเป็นพุ่ม เพราะว่าอยู่ตรงกลางไฟแดงใช่ไหม ไฟแดงเขาก็จะปลูกเป็นพุ่ม นี่นี่ อันนี้ก็สวยเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นสีสวยเลยนะคะ ต้องถ่ายช้าๆ ถ่ายแล้วเดินนะมองไม่เห็นนะ สีสวย สีม่วง สีประจำวันเสาร์เลยนะ มีแมงอะไรมาตอม เข้าใจปลูกจริงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นไม้แข็ง เป็น เป็นต้น สูงประมาณ สูงประมาณเมตร ถึงสองเมตรนะคะ แล้วก็เวลาออกดอกเสร็จแล้วเป็น เป็น เป็นเม็ดแบบนี้เลยเนี่ย เม็ดอย่างนี้ เห็นไหมคะ โอ้ย เวลาซูมมันก็จะไม่ชัด เจตนาปลูกโชว์ลูกอะค่ะ พิพิธภัณฑ์ ของเก่าโบราณประจำเมืองหลายเป็นร้อยๆปีละมั้ง นะ เชิญเข้าไปดูได้ค่ะ แต่ถ้าไปต้องมีเพื่อนนะ เพราะว่าเปี่ยวมาก เปี่ยวมากๆเลยตรงนั้นน่ะ เข้า เราเคยเข้าไปแล้วไม่เจอใคร ต้องไปกดบัตรกลัวแทบตาย โอ้ยนี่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  จำได้ไหม จะพาเที่ยวนะคะ จะพาเที่ยวดู อย่าว่าแต่มีแต่ดอกไม้นะ ของเก่าโบราณเป็นชานก็มี เขามีตลาด เออ เดี๋ยวก็จะเดินตลาดนะ บ้านเก่าโบราณ อืม มาตรงนี้มาถ่ายรูปแล้วก็จะไปซื้อผลไม้ วันนี้ วันนี้ที่เดินยอมเดินไม่ปั่นจักรยาน เพราะว่าเวลาฝนตกฟ้าร้อง สามีจะรีบไปรับ สามีเป็นคนดีมาก เขาจะไม่ทอดทิ้งภรรยาให้เขาให้ลำบาก เขาจะไปรับเรา เราก็เลยเอารถเบนซ์จักรยานของเราไว้ที่ร้าน อันนั้นเป็นดอกพันว่านนะ อันนี้ อันนี้เป็นหญ้า ไปดีกว่า นี่เป็นพันหญ้านะคะ สามีเขาเคยเอาไปปลูก แล้วก็เราบอกว่าเธอเอาหญ้ามาปลูกทำไม ปลูกตะไคร้กินยังจะดีกว่า อืม ได้ยินเสียงนกไหม ก็มาตอมเราอีกนะ เวลาผึ้งตอมนะ ให้อยู่เฉยๆ อย่ากระดุกกระดิก ถ้ากระดุกกระดิกเขาจะต่อยเรา ถ้าเราไม่ทำอะไรเขา เขาก็ไม่ทำอะไรเราหรอก สัตว์น่ะดีกว่ามนุษย์ อยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นไปตามระเบียบ ไม่อันตราย อันนี้เขาเรียกว่าว่านหางช้างนะคะ ที่นี่ออกดอกเป็นว่าเล่น เมืองไทยออกดอกยากมาก นี่ตอนนี้กำลังตูม เวลาเขาออกดอกจะเป็นสีขาวเหมือนมุก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ วันเสาร์ก็เอาสีม่วงเลยเนาะ เออ จะเดินทางนี้นะจ๊ะ คนเดินอยู่นี่ค่ะ หิ้วกระเป๋าประจำสีชม ประจำวันเสาร์นะสีเนี่ย ไม่ได้อวดกระเป๋านะคะ ให้ดูว่า วันนี้วันเสาร์ก็เลยหิ้วสีนี้ ขอบคุณ คนซื้อให้นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่วาสนาซื้อกระเป๋าใบนี้ ขอบพระคุณมากนะคะ นานๆจะได้หิ้วสักทีนะสีม่วง ตรงนี้ก็สวยนะ โอ้ย ดูสิ เมืองนี้ อยู่แล้วก็สวยอยู่นะ สงบ ปลอดภัย มีแต่คนดีๆ จะขอจบ การถ่ายทำดอกไม้แค่นี้นะคะ เพราะว่าจะเดินเข้าเมืองแล้วไม่มีอะไรจะสวยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ